เดี๋ยวเรามาดูโซ่สเตอร์เดิมของ Honda Wave 110 i นะครับ คันนี้วิ่งได้ 12,954 กิโลนะครับ หมื่นกว่าโลนะครับ ก็ใช้โซ่สเตอร์เดิมนะครับ โซ่สเตอร์เดิม ติดรถมาเลยของคันนี้ อันนี้สเตอร์หลังเนี่ยมันจะเป็นเบอร์ 428 นะครับ 428 37 ฟันของ Sun Star นะครับ นี่ Sun Star 420 นะครับ 37 ฟันนะครับ สเตอร์หลัง 37 ฟัน สเตอร์หน้า 14 นะครับ สเตอร์หน้า 14 ฟันนะครับ โซ่ของ DID นะครับ โซ่ DID โซ่ DID เบอร์ 420 เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นรถตลาดเนี่ย รถตลาดที่ CC 100 ไม่เกิน 125 CC เนี่ย มันจะเป็นเบอร์ 420 หมดเลยนะครับ รถที่ออกจากศูนย์เนี่ย มันจะเป็นเบอร์ 420 นะครับ มันจะโซ่ขนาดเล็กๆนะครับ โซ่เล็กนิดเดียวนะครับ โซ่เล็กนิดเดียว แต่ว่ามันก็จะทนอยู่นะครับ อันนี้วิ่งมาหมื่นกว่าโลแล้วสภาพมันก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ ดูสิครับ สเตอร์ฟันยังสวยอยู่ ถ้าสเตอร์ฟันสวยแบบนี้ถ้าโซ่มันยืดเนี่ยเราก็เปลี่ยนเฉพาะโซ่ก็ได้นะครับ เปลี่ยนโซ่ไปรอบนึงแล้วก็โซ่สเตอร์เนี่ยมันใช้ได้2รอบนะครับ ถ้าเกิดว่าโซ่มันยืดมากนะครับ โซ่มันยืดมากเนี่ยเราก็เปลี่ยนโซ่ไปแล้วก็สเตอร์แล้วก็ใช้รอบที่2ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดก็เปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับ